ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วก็ขึ้นก่อนก็ได้นะแม่ก็เดินไปก็ได้ อ๋อเขาอยากให้แม่มาดูแล้วหาดทรายดำ
ที่ลังกาวีก็มี
ชัวเตอร์ไม่ต้องเดินไกลอย่างนี้ใช่ไหม ลงไปปุ๊บเดินลงไปปุ๊บ เจอหาดเลย
แล้วมีนิทานอีกนะ
ก็มันติดกับสตูลนั่นแหละ
แล้วหินเลือดขาวเนี่ย
สตูลก็มีอาร์ต
ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเค ให้เอาถุงอันนั้นมาถุงที่นัด
ครับ
แผ่นดิน ร้อยมือล้านใจ เดี๋ยวของจี้ตรงนั้นจะเป็นกล่องของ VIP นะ เลยข้าวสารไปนิดนึง โอเค ขอน้ำให้พี่ลูกเล็กๆน้ำส้ม พี่ต๋องอยู่ช่วยดูรองเท้าด้วย ไม่มีคนดูรองเท้าเด็กเลยอ่ะ มีไหม ใคร ใคร อ๋อค่ะ เดี๋ยวรองเท้าเดี๋ยวเขาจัดตรงนั้นให้ค่ะ ค่ะ ก็ไปอยู่ด้วยกันได้ กี้ถุงเท้าไปอยู่ด้วยกันได้ ดอเด็กและถุงเท้าผู้ใหญ่ใครดูแล พี่ดูแลถุงเท้าผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ ไม่นั้นเขาวางของไม่ได้นะคะแล้วห้ามรื้อของก่อนนะ มีจิตอาสาอยู่กันไหม ทีมแม่ทัพเราอยู่ไหม อันนี้คืออะไรคะ รองเท้าเด็กค่ะไปเลยค่ะถามครูแดงเลยเป็นทอดๆดอเด็กสามค่ะดอเด็กสามไปดอเด็กสามหน้ากาก กลุ่มดอเด็กสามค่ะเอาไปดูดอเด็กค่ะ เอาตอนนี้ขอทางให้อาจารย์แอร์กับอาจารย์โอมเข้าพื้นที่หน่อยนะคะจะได้ไปให้พรลูกศิษย์ลูกหานะคะ ป้ายอบตเราอยู่ไหนเนาะ ตอนนี้จิตอาสาทราบแล้วยังคะว่าซ้ายมือของเวทีเป็นดอเด็กนะคะ ขวามือของเวทีเป็นชอช้างนะคะ เก็บให้เรียบร้อยแล้วครับ มือชาวบ้านน่ะ เคลียร์พื้นที่เลยพี่โดม นั่นน่ะเด็กที่นั่งกินอยู่อ่ะชอช้างขวามือ ถ้าไม่มีเสื้อจิตอาสาขอออกเลย เขาวางของไม่ได้ ชาวบ้านขอออกเลย
ชาวบ้านกำลังออกครับพี่นกเอี้ยงครับกำลังไปแล้วครับ
ที่อยู่ขวามือเนี่ย
ไซส์ด้วยนะครับมันจะมีไซส์อยู่นะครับรองเท้านะครับจะแบ่งไซส์อยู่แล้วนะครับอย่าปนกันนะครับ ไซส์ถูกแบ่งแล้วนะครับ อย่าปนไซส์นะครับ
คนของแผ่นดิน
คนพิเศษกับผู้ป่วย
คนของแผ่นดิน
นะได้คนละหนึ่งกล่อง
คนของแผ่นดิน
โอเค ตอนนี้ขอเชิญกรรมการของเราไปเช็คตามห้องหน่อยว่ามีของที่ยังอยู่ไหม
ตรงนี้นะครับ จะขอรบกวนขอแรงกันอีกนิดหนึ่งช่วยกันเคลียร์ในห้องนิดนึงนะครับ แบ่งตรงนี้นะครับ
ขอถังใส่น้ำมาให้ครบกับเครื่องทำน้ำเย็นด้วย ขอคณะกรรมการตรวจสอบด้วยนะไม่งั้นเราไม่ได้แจกของกันนะ
พี่ครับ รบกวนช่วยออก
ขอเชิญผบ.
ผอทั้ง6โรงทั้ง9โรงเรียนมาเลยค่ะ พี่นกเอี้ยงขอเชิญผู้ใหญ่บ้านพี่กี้ป้ายพี่กี้อยู่ไหนป้ายมูลนิธิ เอามานี่เลยค่ะ จะตั้งตรงนี้นะ
VIP ด้านนี้นะคะ หนูมานี่ลูก คนสวยมานี่
คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน ร้อยมือล้านใจ
บนถนนที่ทอดยาวสุดปลายทางที่อยู่แสนไกลสุดแผ่นดินแดนบุรพาแห่งภาคตะวันออกประเทศไทยที่เมืองตราดที่เราจะไปเราก้าวไปแผ่นดินไทยที่เคยสร้างยุทธนาวีเกาะช้างรวมไทยให้กลายเป็นหนึ่ง เป็นแหล่งรวบรวมกองกำลังของพระเจ้ากรุงธนบุรีเพื่อเข้าตีกบฏกอบกู้บ้านเมืองที่เมืองจันทบูรณ์
ผักน้ำยังไม่มาเลยค่ะ ผักสามผัก
มาวันนี้เราได้รวบรวม
ผอมาเลยค่ะผอ
คนของแผ่นดินพร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ของแผ่นดินกันอีกครั้งณตำบล
โรงเรียนอยู่ไหนคะเชิญค่ะ
บางปิดและตำบล
ผอมารายงานตัวเลยค่ะผอโรงเรียนร
ใกล้ เคียง อำเภอแหลมงอบ
1ร 2 ร1
จังหวัดตราดเพื่อเด็กๆชาวบ้านผู้แก่ชรา ผู้ป่วยติดเตียง 4,200 คนที่รอคอยนำใจ
เตรียมชุดลำหนึ่งชุดเปิดงาน้ นะเดี๋ยวนะคะทางท่านนายอำเภอ
คนของแผ่นดิน
นะคะแล้วก็ทางท่านนายก จะกล่าวรายงานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอผอทั้ง9ที่นะคะมาด้วยแล้วก็ทางท่านผู้ใหญ่ เด็กชาวบ้านนะคะยังไม่ต้องต่อแถวนะ เนี่ยไปกองกันเต็มหมดในซุ้มเนี่ยทำงานกันไม่ได้ อาสาต้องช่วยแล้วล่ะ ท่านนายก อาสาต้องช่วยแล้วแหละเคลียร์คนก่อนไม่นั้นทำงานไม่ได้
รบกวนชาวบ้านครับ
ขออาสาด่วนเลยค่ะ
เมืองเกาะครึ่งร้อยพลอยแดงท่าล้ำระกำแสนหวานหลังอานหมาดี
อาสาใครว่างทำเลย ข้าวสารค่ะ แจกให้หน่อยนะคะข้าวสาร
ยุทธนาวีเกาะช้าง สู ทางบูรพา ร้อยมือล้านใจช่วยเด็กไทยธุรกันดารปีที่ 11 เรามาพบกัน พบเจอทั้งเด็กเล็กและคนชรา ผู้ป่วยติดเตียง 4,200 กว่าการรวมพลังยิ่งใหญ่ของคนของแผ่นดิน คนไทยรวมใจเป็นหนึ่งอุทิศตนเพื่อแผ่นดิน เพราะเราคือคนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน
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 คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน คนของแผ่น
ตรงเนี้ยหนึ่งปี๊บ ช่วยเช็คหน่อยว่า กล่องของแฟ้มสองลัง เอาไปสองลังแล้วยังโรงเรียน
คนของแผ่นดิน คนของ
ต่อไปค่ะหม้อหุงข้าว25หม้อเอาวางให้กับผู้ป่วยที่มีเตียงคนละหนึ่งอันเลยค่ะหยิบหม้อเลยค่ะท่านอาสาพี่ก้าวหยิบหม้อเลยหม้อหุงข้าววางให้ผู้ป่วยวางให้เด็กพิเศษ7หม้อ มันมี33ค่ะ33หม้อค่ะ หม้อหุงข้าวที่เหลือเอามาตั้งกองไว้เลยค่ะ7หม้อ ต่อไปนะคะ พร้อมยังคะ
คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน คนของ
สวยๆร่ำรวยร่ำรวยหล่อนๆเล็กๆไปใหญ่ๆนะคะอำนาจยิ่งใหญ่บารมียิ่งใหญ่นะจ๊ะ ใครไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนนะ ใครไม่มีผัวขอให้มีผัวนะ
เพื่อสังคมพร้อมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เพราะเราคือ คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน ร้อยมือล้านใจ
พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะเอามาเมื่อยังมีชีวิต อยากเก็บภาพประทับใจแบบนี้ไว้นะครับ แต่ว่าแบตหมดนะ ขอบคุณแสงไฟนะครับจากน้องๆที่ส่งมาให้พวกเรานะครับในยามมืดมิดนะครับ ธรรมดาเวลาฟ้าคืนเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า ผู้ฟ้าผู้ฟ้าข้าคงอยู่คู่ จะเอามาผิดหวังทำไม ชีวิตยังมีหวังสู้ต่อไป เมื่อยังมีผู้ดีให้เดิน เริ่มใหม่ เอาไว้ดัง
เพราะเราคือคนของแผ่นดิน
ของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน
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 คนของแผ่นดิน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 
คนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน
คนของแผ่นดิน